สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายมาอยู่ที่ทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ค่ะฝ้ายก็พามาดูอาหารที่รายการครัวคุณต๋อยนะคะ วันนี้จัดที่ทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พัทยาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารที่เนี่ยเขาจะ มีอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับงานครัวคุณต๋อยปีนี้นะคะ ก็จะจัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ไม้ละ สิบ บาทมีลูกชิ้นเอ็นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นหมูด้วยค่ะ เยอะมากๆอ่ะ แต่ว่าขายดีจริงๆนะ ก็อันนี้ของโปรดของฝ้ายนะคะ ก็จะเป็นเอ็นเนื้อ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำจิ้มของเขาค่ะ น้ำจิ้มแบบว่าหม้อใหญ่มากก็ เยอะอะ เยอะมากมากๆเลยนะคะ คนซื้อก็เยอะขอดูน้ำจิ้มเขาหน่อยละกันค่ะ น้ำจิ้มแบบว่าหม้อใหญ่มากๆ เดือดๆเลยนะคะ เป็นอีกร้านนะคะ ที่ขายดีแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ปานมองหันกล้องหน่อย <laughs> ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เป็นร้านข้าวหลามจิ๋วนะคะ ข้าวหลามจิ๋วสูตร บางคนที นี่นะคะ น่ากินมาก มีห้าไส้นะคะ
เขียวไว้ให้ลอง
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ร้านนี้นะคะ เข้าร่วม โครงการคนละครึ่งเราชนะด้วยนะคะ กระบอกละ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ นะคะ ถ้าเกิดใครมาเดินงานครัวคุณต๋อยก็อย่าลืมแวะซื้อข้าวหลามจิ๋วร้านนี้นะคะ ขายดีมากๆ โปรดป่านเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรไฟก็อาศัยถ่ายกับป่านไปเรื่อยๆนะ ร้านขนมครกนะคะ ร้านขนมครกเศรษฐีก้าวหน้าค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น
เท่าไหร่ แปดสิบบาท
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าหลากหลายสีสันนะคะ หอมมากค่ะ